ครับ วันนี้ ครับ ผมอนนท์ อันนี้น้องโชกุน
อืม
สู้ไม่สู้ สู้ครับ น้องบอสสู้ไม่สู้
เอาแล้วมาเล่นอะไรกันเนี่ย
มาเล่นหัวไหล่ตูดครับ
เอากติกาเป็นไง
ถ้าพูดคำว่าหัวต้องจับหัว
อ่า
จับตูดต้องจับตูด
อ่า หัวไหล่ตูด
ได้เงิน20 บาท
challenge ใช่ไหมเนี่ยอ้าวพร้อมหรือยัง
เอาครับ
3 2 1ไป
หัว ไหล่ หัว หัว ไหล่
การ หนึ่งยก ได้กะบัตรตัดสินกะ
ได้
ตัวต้องเร็วหน่อยถ้าตัวอู้จ้าเขาจะยืดเร็วตัวต้องเร็วหน่อย3 2 1เริ่มไหม
หัว ไหล่ หัว ตูด เท้า หัว คอ หัว ไหล่ ตูด เท้า หัว ไหล่
แล้ว แล้ว
ไหล่ ไหล่
อันยังก็
รถแรกกันเลยนะเอาไหม
ไป
วันนี้จะมาทำ challenge หัวไหล่ตูด จะได้เงิน20 บาท
อ่ะ3 2 1ไป เร็ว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  เร็วหน่อยเร็วหน่อย กรรมการเร็วๆหน่อย อย่ามาจ้า ครับ
อันนี้จะมา
จะเล่น
เล่นการเล่นหัวไหล่ตูดครับ
โอเคพร้อมหรือยัง ถามเพื่อนกันถามเพื่อนกัน
นี่ชื่อบอสครับ
ครับ
สู้บอสสู้ นี่ถนนครับสู้บอสสู้
โอเคมาพร้อมไป let's go
หัว ไหล่ตูดเข่าข้อ หัว หัวไหล่ตูด หัว เข่าข้อ ตูด ไหล่หัว หัว
<laughs>